เก่งจังเลยนะคนเนี้ย อืม เก่งจังเลย เอ๊ะเอ๊ะ กินนมแล้วนอนเลยนะ คนเก่ง พีพีสิบเดือนกว่าจะเต็มสิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพีพีหนัก สิบกิโลกรัม น้ำหนักดีมาก ที่สำคัญคือพีพีกินอาหารง่ายมากเลยนะครับ มาหมาวันนี้มาหมาทำไข่น้ำใส่แครอทแล้วก็มีหมูสับ ปั้นเป็นก้อนนะ ก็ให้พีพีกิน พีพีกินง่ายมาก เก่งมาก แล้วก็เมื่อวานพีพีไปกินอะไรมานะ มาหมานึกไม่ออก แต่ว่าที่มาหมาไปทุกที่นะครับ พีพีสามารถกินเมนูกับมาม่ากับพี่ภูได้หมดเลย กินข้าวผัดกุ้ง อ่ะ เมื่อวานพีพีกินข้าวผัดกุ้งนะ แล้วเราก็ไปกินเค้ก ไปกินไอติมกันมา พีพีก็ได้กินด้วยนะ เก่งมากเลย พีพีเป็นเด็กกินง่ายครับ กินข้าวกับ แกงจืดก็ได้ กินข้าวผัดก็ได้ ราดหน้าผัดซีอิ๊ว อ่า ผัดซีอิ๊วยังไม่เคยกิน กินราดหน้าได้ กินก๋วยเตี๋ยวได้ บะหมี่เกี๊ยว ข้าวหมูแดง ได้หมดเลย ง่ายมาก ข้าวเหนียวหมูย่าง พีพีก็กินได้นะ เค้กด้วย หม่าหมาพาพีพีไปกินมาหมดแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆให้พีพีกินทีละนิด พีพีก็สามารถกินได้ ขนมปัง พีพีก็กินได้นะคะ พีพีเก่งมากเลยนะ รู้ไหม หม่าหมารักพีพีมากเลยนะคะ คนเก่ง I love you ฝันดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง พีพีก็ ง่วงนอนแล้ว หม่าหมาก็ให้พีพีอาบน้ำนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งอาบน้ำตัวลื่นหอมมาก อาบน้ำเสร็จทุกครั้งนะคะ พีพีก็จะขอกินนมตอนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จทันทีเลย ทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ พอกินนมปุ๊บ พีพีก็จะ หลับทันทีเลย พีพีเก่งมาก ตอนกลางคืน แค่ให้นมพีพีก็หลับแล้วครับ แล้วก็ ค่อยตื่นมาอีกทีหนึ่งสักประมาณ ครึ่งชั่วโมง พีพีจะขอนมอีกขวดหนึ่ง พอให้นมอีกขวดหนึ่งปุ๊บ พีพีก็จะตื่นอีกทีประมาณเที่ยงคืนนั่นเอง โอเคนะ นี่หมดแล้วหนึ่งขวด โอเค อ่ะนอนก่อนเลยนะ บ๊ายบายครับ ฝันดีนะ คนเก่ง